มาที่คุณปริฉัตร ภูมิแพ้
ค่ะใช่ค่ะ
แพ้ยังไงแพ้อะไรรุนแรงแค่ไหนครับ
แพ้ชนิดว่าเป็นกรรมพันธุ์นะที่บ้านคือพ่อเขาให้มาทุกคนเลย
คุณพ่อให้มรดกมาหมด่เลย
ใช ใช่ค่ะสิ่งที่ได้คือภูมิ
พี่น้องกี่คนครับ
แปดคนค่ะ
แปดคนแพ้อะไรบ้างฮะ
แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้ทุกชนิดที่เข้ามาคือที่แน่ๆก็คืออากาศเพราะเมืองไทยเนี่ยอากาศแบบมันเปลี่ยนไวมาก
แปดคนแพ้หมดเลย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหนี่ยืนยันว่ากรรมพันธุ์
แล้วตัวเองคือเป็นคนที่โชคดีมาก
คือ
ระยะที่เราโต ขึ้นมาเริ่มเป็นสาวเราหาย
ครับ ตอนสาวๆเด็กๆเป็น
ใช่แต่ตอนเด็กๆนี่คือเป็นมากเลยค่ะคือต้องให้แดดออกเมื่อไหร่น้ำมูกถึงจะหยุด คือมันไหลอย่างเดียวเลยใช่ฮะใช่ตื่นเช้ามาคือน้ำมูกจะต้องไหลแล้ว
แพ้อากาศเย็น แพ้อากาศเย็น โอ้อดไปอยู่เมืองนอกเลยสิ
ไหลจนกว่า
เออ
มันก็คือบ้านเรามันร้อนมากกว่าฮะมันไม่ใช่เย็น
ก็ถ้าเจอแดดถึงจะไม่เป็น
ตื่นขึ้นมาคือใช่ใช่ค่ะเจอแดดเมื่อไหร่คือจะหยุด
อันนี้แพ้แปลกนะอาจารย์ ปกติคนเจอแดดจะแพ้ ใช่ไหมฮะอาจารย์หรือว่าแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกัน
ก็แล้วแต่ค่ะมันแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกันอืมอย่างนี้เจอแดดถึงจะหาย
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแดดออกเมื่อไหร่คือหาย
แต่สาวๆกลับหาย
หายหายมาจนกระทั่งจนกระทั่งเราเนี่ยมาเป็นวัยทอง เมื่อเดือนสิงหาแต่ก่อนหน้านั้นคือเราแปดเดือนแล้วอะ เราประจำเดือนเราหายไปแล้วแปดเดือน ฮะ
เออ
แล้วก็มาเป็นตอนเดือนมิถุนาตอนช่วงที่อากาศเปลี่ยนเป็นหน้าฝนเราก็มาเป็นสองเดือนกว่าเลย
แสดงคุณปริชัดแปลกมากเริ่มมีประจำเดือนภูมิแพ้หายแต่พอประจำเดือนหมด
หาย
กลับมาเป็นอีก
ใช่
มีผลต่อกันไหมฮะอาจารย์ฮะ
คือเข้าใจว่าตอนเด็กๆอาจจะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะนะคะเพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้มันก็เลยแสดงออกมา พอเราโตขึ้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและร่างกายแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะปรับตัวได้อะไร
เอ่อ เกี่ยวกับฮอร์โมนไหมฮะ
เอ่อมันไม่น่าเกี่ยวกับฮอร์โมนนะ
ไม่เกี่ยวกัน
แต่มันน่าจะเกี่ยวกับความแข็งแรงของร่างกายการกินอะไรพวกเนี้ยนะคะการออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะมีส่วนช่วย
อืม อืม ครับ
แต่ว่าวัยทองเนี่ยจะเป็นวัยที่จะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นเยอะมากนะถ้า list จริงๆแล้วมีประมาณสี่สิบอาการ
อืม อ่าฮะ
ถ้าเราเข้าคลินิกวัยทองเขาจะให้ติ๊กว่าเรามีอาการอะไรบ้าง เยอะไปหมดเลยรวมทั้งภูมิแพ้นี่ด้วยอ่า
อ่าอ่าฮะหนึ่งในนั้นก็คืออาการของวัยทอง แพ้เวลาแพ้รุนแรงแค่ไหนฮะ
เจอโคลนเจอฝุ่นจะจามแบบชนิดว่าไม่ไม่คือหยุดไม่หยุดนะฮะต้องมีใช่จามไม่หยุดแล้วก็ตาบวม
จำไม่หยุดเลย อ่าฮะ
คือมันมันตามันแดงหมดแล้วค่ะใช่จมูกก็บวมเจ็บคอ
ขึ้นตาเลย อืมอืม
คือเป็นทุกอย่างของการแต่มันไม่ใช่หวัดนะมัน
อันนี้ไปหาหมอไหมฮะ
คือตัวเองเป็นคนที่กินอาหารเสริมอย่างเดียว ไม่หาหมอเพราะรู้ว่ากินเป็นคือมันไม่หายแน่ๆเพราะพี่ๆเขาไปหาแล้วเขาไม่หายค่ะ
อ๋อก็คือ ยาไม่เอา
ใช่ค่ะไม่กินยาเลย
ใช้อาหารเสริมอย่างเดียวแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องมีลองอาหารเสริมตัวอื่นมาแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะก็กินอยู่ตลอดเวลาแต่มันไม่หาย
ก็ไม่หายเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
แสดงว่าพิสูจน์มาหลายตัวแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือช่วงที่เป็นช่วงที่เป็นหนักๆนี่นะคะคือจะกิน
เขาบอกว่าอะไรดีก็ลอง
ใช่ใช่แต่แต่
เช่นอะไรบ้างเช่นเช่นเช่นได้ไหมฮะ
ก็เป็นพวกจมูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขากินกันหายแต่ทำไมเราไม่หาย
อ๋อมีบางคนที่ทานหายแต่ของคุณปริชัดไม่หาย
ใช่ค่ะใช่ ใช่แล้วก็โสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทานใช่
โสมบางคนว่าหายเราก็ไม่หาย
เราก็คือตอนแรกมันก็ดีแต่ในที่สุดพอถึงเวลาเป็นจริงๆภูมิแพ้นี่คือมันเอาไม่อยู่อะ
คือคือผมก็ไม่ได้ต่อต้านอาหารเสริมชนิดอื่นนะฮะก็อาจจะมีข้อดีมีคุณสมบัติดีแตกต่างกันออกไปแต่กรณีของคุณปริชัดเนี่ยลองมาหลายๆตัวไม่ดีขึ้น
ใช่เข้าใจอือฮึ อือ ค่ะไม่ดี
แล้วอาการก็คือพอแพ้
ค่ะ
ยาไม่ใช้
ยาไม่ไม่อะ
แล้วยังไงฮะพอแพ้ขึ้นมาทำไง
ก็คือก็คือ
ทนไป
ทนแล้วก็กินบ้างถ้าเกิดมันหนักมากๆก็กินยาแก้แพ้เพื่อให้ตัวเองนอนได้ไม่อย่างนั้นกลางคืนถ้าเราไม่หลับเราก็จะแย่
ทานยาแก้แพ้ อืมอืม
เราก็ต้องนอนหลับให้ได้
อ่าฮะ
พอแล้วเราก็แพ้พวกพัดลมเงี้ยคือจะเจอไม่ได้เลยพัดลมแอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เป็นมากๆคือไม่ได้เลยต้องหาทางที่จะหลบไปอยู่ในมุมที่อับที่สุดที่ที่ไม่ให้มันมีลมหมุนนะคะเพราะว่าไม่งั้นฝุ่นมันจะเยอะ
อืม ก็ไม่ได้ เนี่ย <laughs> มันจะเป็นพฤติกรรมที่แต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนจะมีทางออกของการดำเนินชีวิตที่ <laughs> จะต้องหลบเลี่ยงกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นและปริมาณคนเป็นภูมิแพ้ในปัจจุบันจะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะสถิติฮะอาจารย์ ใช่ไหมฮะหนึ่งในนั้นคุณปริชัดก็เป็นตัวอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
คิดอยากหายไหมฮะ
ก็คิดเพราะว่าเราทำงานขายตรง ถ้าเราพูดกับคนไม่ได้เราจะไปขายเราจะไปทำงานได้ยังไง
อืม
ชีวิตเราอยู่กับคน ถ้าเราไม่หายเราก็แย่จนกระทั่งดิฉันก็มาเจอที่เนี่ยค่ะวันที่สามสิงหา
อืม
ก็ได้มาเพราะถูก ส่งตัวให้เข้ามารับสินค้าเพื่อจะไปส่งให้ลูกค้าของคุณอ้อมค่ะ
อืมอืม
ที่ศูนย์โคราช
อืม
ทีนี้ก็เข้ามาฟังก็เธอเจอท่านด็อกเตอร์ก็ยังแอนตี้อยู่นะก็เรากินอยู่ยังไม่หาย แล้วมันจะหายได้ยังไง แต่พอเราเอาสินค้าตัวนั้นกลับไปให้แม่ที่บ้านทาน
อืม
ก็คือคุณแม่เดินไม่ได้
อ่ะ
คุณแม่ของคุณเจียมใจอ่ะ เดินไม่ได้มาสามเดือนแล้วต้องคือช่วยอ่ะแล้วเอ้ยกินคืนเดียวแม่ลุกขึ้นได้ แล้วเราล่ะเราเราล่ะเราอายุน้อยกว่าแม่เราต้องกินได้สิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลยหันกลับมากินนะคะ
มาเอาผลิตภัณฑ์ที่นี่ไปให้คนอื่นทาน
ค่ะ ใช่
แล้วเห็นผลว่าท่านทานแล้วดีขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยลอง
ค่ะใช่ต้องกินแล้วเพราะว่าขนาดแม่เดินไม่ได้สามเดือนแล้วเราป่วยพร้อมๆกับแม่เราก็ต้องหายเหมือนกันแต่กินไปมันก็ไม่ได้ผลอย่างนั้นสามวันแรกดิฉันจามจนแบบเปลี่ยนใจเลยว่าเอ้ยทำไมมันขนาดเพราะว่าแค่วันละสองเม็ดคือเช้าเม็ดเย็นเม็ดตามที่เขาบอกว่าให้เริ่มต้น
ทานทานอะไรฮะ สีอะไรฮะ
สีเขียวค่ะบีมสีเขียว
ถูกชนิดนะฮะ
ใช่ฮะก็เขาบอกว่าต้องกินตัวนี้แหละดิฉันก็เลยกลับมาที่บริษัทอีก
สามวันวันละสองเม็ด
กลับมาถาม ใช่ฮะ
อาการไม่ดีขึ้น
ไม่ดีเพราะมันจามมากจามยิ่งจามยิ่งจามยิ่งจาม
จามไปด่าอาจารย์ไปด้วยสิ
มัน ไม่ด่าอาจารย์แต่บอกว่าเฮ้ยมันก็คงจะใช้ไม่ได้สำหรับเรา
อ๋อก็พอกันแหละนั่นก็คือด่าแล้วล่ะ
ใช่ ไม่ด่ากลับมาใหม่อีกก็มาถามคุณอำนาจคุณอำนาจทำไมพี่ไม่หายเนี่ยพี่แย่แล้วนะ
อาจารย์ตอบได้ไหมฮะสามวันวันละสองเม็ด
เอ่อวันวันละสองเม็ดโอเค
ค่ะ
ก็ประการแรกทีเดียวอาการที่รุนแรงอย่างนี้ก็สองเม็ดหนึ่งจะน้อยไป ทีนี้ผมผมมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะกับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งควรจะหายแต่ไม่หาย
อืม
พอซักไปซักมาแล้วก็พบว่าโอ้โหเขาเป็น ราชินี อาหารเสริม ถ้าเราไม่รู้ว่ากินเพื่ออะไร แล้วก็กินแล้วมันไปออกฤทธิ์กับร่างกายอย่างไร
อ่า
มันอาจจะไม่เสริมมันอาจจะไปต้านกัน หรืออาจจะไปทำให้มีความผิดปกติเกิดมากขึ้นซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ ครับ เห็นด้วยครับ
ในความจำเป็นในการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยกินแล้วเราต้องเข้าใจนะฮะว่ามันเข้าไปทำอะไรกับร่างกายนะครับ
อืม
แล้วทำขนาดไหน รุนแรงขนาดไหนเราต้องใช้มากขนาดไหนนะครับ อย่างกรณีอย่างนี้นะฮะกรณีอย่างเงี้ยเราแพ้อากาศ
ใช่ค่ะใช่
แพ้อากาศ ซึ่งในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเราบอกว่าอย่างนี้ครับ แพ้อากาศก็เพราะว่ามีเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง สูงไป
สูงไป
เยอะไป
ครับ
ออกฤทธิ์มากไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือลดมันลงมา ลดเราลงมาเราลดลงได้โดยการสร้าง ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น T regulator เพิ่มขึ้น ทั้งสองตัวเนี่ยไปกด ที เอช สอง นะครับ ที เอช หนึ่ง และ T regulator ที่เพิ่มขึ้นมาสร้างได้จากการกิน สี่ แคปซูลต่อวันเป็นเวลา สิบห้า วัน
อ่าฮะ
นะครับ ถ้าคุณกิน สอง แคปซูลมันไม่ได้หรอก
อืม
นะก็อาจจะต้องไป สามสิบ วัน สี่สิบห้า วันมั้งค่อยๆค่อยๆสร้างค่อยๆสร้าง แต่ถ้ากิน สี่ แคปซูลต่อวันภายใน สอง อาทิตย์ต้องเห็น เห็นเห็นเห็นหน้าเห็นหลังอ่ะคือคือไม่ใช่หายเลยนะฮะ
ครับ
บางคนอาจจะหายเลย แต่บางคนก็อาจจะเออดีขึ้นเยอะ แต่บางคนอาจจะเออถ้ามันรุนแรงก็อาจจะดีดีขึ้นบ้าง
ครับ
ถ้าติดเชื้อแล้วก็สี่แคปซูลมันก็จะไม่พอก็เป็นหกแคปซูลโอเค
อาจจะไม่พอ
จากกราฟตรงนี้เราจะพบว่า วันที่ สิบห้า มันมี T regulator สร้างเพิ่มขึ้น ค่อนข้างจะชัดเจนนะสร้างชัดเจนคอลัมน์ที่ สี่ นี่นะครับ แล้วก็ไปกด ที เอช สอง ลงมานะครับ
อ่าฮะ
ข้อมูลตรงนี้ ยืนยันได้เลย ว่าเป็นตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยหายไป
อืม
งานวิจัยเมื่อปีเศษๆที่แล้วนะครับ ก็ของของฝรั่งไม่ใช่ของเรา เขาพบว่า ถ้า T regulator ยิ่งเพิ่มมากเท่าไหร่
ครับ
ยิ่งเพิ่มเร็วเท่าไหร่ อาการ ภูมิแพ้ก็ลดลงเร็วเท่านั้นนะครับ
อืม
ก่อนที่เราจะพบ T regulator เนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาจะบอกว่า ที เอช สอง ที เอช สอง เนี่ยนะ
ครับ
มันจะถูกกดโดยการสร้างเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง
หนึ่ง
นะฮะของเราก็สร้างเพิ่มเห็นไหม
ครับ
ที เอช หนึ่ง สร้างเพิ่ม แล้ว T regulator ก็เพิ่มด้วย เพราะฉะนั้น โรคแพ้ภูมิตัวแพ้อากาศ แคปซูลของเราจะฉมังมากๆเลย
อืม
ฉมังมากๆ แล้วก็ไม่มีทางเลย ที่จะไม่ดีขึ้น
อ่า
นะขอประกันนะเอาบริษัทเป็นประกัน
ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่า
บริษัทเป็นประกันเพราะว่าที่เป็นประกันไม่ใช่ผลเพราะว่าผมใช้อัตรา
อันนี้คือเป็นงานวิจัยจาก
ไม่ใช่ไม่ใช่อัตราตัวประกันนะฮะข้อมูลวิจัยตรงนี้มันปฏิเสธไม่ได้
อืม
วิทยาศาสตร์โกหกเราไม่ได้
ครับ
มันจะต้องดีขึ้นแน่ๆ
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่ากินแล้วอาการข้างอาการแพ้ภูมิตัวเองแพ้แพ้อากาศเนี่ยไม่ดีขึ้นผมเดาเลย
อืม
ว่าไม่ใช่กินของเราคนเดียว หรือกินน้อยไป
อาจจะมีปัจจัยอื่น
ใช่ครับ
ไม่ทานน้อยเกินไป
หรือก็ไปกินอย่างอื่นตัว
มีทานตัวอื่นที่อาจจะต้านกัน
ใช่ครับ
อ่า
ชัดเจนก็ไปกดตัวอื่น
ก็คือกลับมาปุ๊บก็คือเพิ่มใช่
ตรงไหมฮะ
ครับ
ใช่ฮะก็คุณอำนาจก็เลยบอกว่าพี่ต้องเพิ่มเพราะว่ามันน้อยไปสำหรับพี่แล้วเพราะว่าพี่เป็นมานาน
อืม
อ่าก็เลยกินเป็นหกเม็ดเลยชื่อสามมื้อ
อืม แล้วยิ่งเป็นกรรมพันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะสามมื้อ
ถูกไหมฮะ อ่า
เป็นสามมื้อเลยเช้าสองกลางวันเย็นเลย
เช้ากลางวันเย็นเลย
ค่ะเพิ่มแล้วก็ไปประมาณสามวันก็กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมคือกลับสู่สภาพเดิม
อืม
ก็ใช่ค่ะก็มามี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 ประจำเดือนเหมือนเดิม
กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมเลยโอ้โห เอ้ย
ค่ะ แล้วทุกวันนี้ก็ห้าเดือนติดต่อตั้งแต่สิงหาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะก็ยังเป็นสาวเหมือนเดิม
เดี๋ยวหยุดมีประจำเดือนไปแล้ว
ค่ะแปดเดือนค่ะหายไปแล้วแปดเดือนเขาก็คิดว่าตัวเองคงไม่มีแล้ว
แล้วพอทานบิมมาวันละหกเม็ด
ค่ะ
กลับมามีประจำเดือนเหมือนเดิม
ค่ะ
เป็นสาวเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช้นางสาวเหมือนเดิม
มาก็กะก็เป็นสาวขึ้นเพราะว่าสวยขึ้นไงฮะเพราะว่าดูดีขึ้น
<laughs> เป็นไปได้ฮะอาจารย์ผมอันนี้อันนี้แปลกใจอยู่เหมือนกัน
เนี่ย
โทษนะคะอายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบห้าแล้วค่ะ
ห้าสิบห้าคือ คือจริงๆ
โอ้มีแต่คนแซวบอกนึกว่าสี่ห้า เดี๋ยวมารับรางวัลเลยนะฮะ
คือจริงๆห้าสิบห้าคือจากห้าสิบห้าเนี่ยไม่ควรมีแล้วอะนะคะโดยปกติเนี่ยเอ่อคือประจำเดือนไม่ควรหยุดก่อนอายุสี่สิบห้าต้องเลยสี่สิบห้ามา แล้วก็ไม่ควรมีหลังจากอายุห้าสิบห้า
อืม
เอ่ออันนี้คืออาจจะประจำเดือนหมดช้าใช่ไหมคะเพราะเพิ่งแปดเดือน
ใช่ค่ะ
ที่หมดไป
ค่ะค่ะใช่
คือในช่วงที่ประจำเดือนใกล้จะหมดเนี่ยมันจะมีแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
มามาหยุดหยุดมามาหยุดหยุดอันนี้ต่อไปก็อาจจะหยุดนะคะค่ะ
เป็นไปได้
ครับ ตรงนี้ผมมีข้อมูลนิดนึงไม่ใช่นิดเนี่ยก็
เรื่องประจำเดือนนะฮะอาจารย์
ผมผมไม่เคยมีนะฮะประจำเดือน
อ๋อ
แต่ว่ามีข้อมูลจากคนอื่นคุณต้นอาจจะเคยมีแต่ผมไม่เคย
<laughs>
โอเคคือ เมื่อประมาณสักสองปีที่แล้วผมไปบรรยายที่เชียงรายก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักหกสิบห้า
ครับ
เขาก็มาหาผมด้วยความกังวลนะกินแคปซูลของเราประจำเดือนกลับมาใหม่
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็อย่าได้แปลกใจนะครับถ้ามันมีตรงนั้นผมก็ยังอธิบายไม่ได้
ม
แต่ว่าเขาจะเป็นสาวกลับมาความรู้สึกจะกลับมาอีกทีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดือนต่อมาเขาก็หมดไปละเป็นช่วงจังหวะของการปรับตัวซึ่งผมเองผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด
ครับครับ คือการมีประจำเดือนเป็นเป็นภาวะปกติของร่างกาย ถูกไหมฮะอาจารย์
ของผู้หญิง
ของของสุภาพสตรีถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
นึกว่าถามอาจารย์พิเชษฐ์ ก็คือว่าจริงๆประจำเดือนมันก็จะเริ่มตอนอายุสิบสองอะนะคะแต่ใครก็อาจจะมาก่อนหรือมาหลังนิดหน่อยก็ได
ฮะ ครั้บ
นะคะแล้วมันก็จะไปหมดเอาช่วงอายุ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบห้า
อืม
นะคะ เอ่อแต่มันก็เลทอย่างที่ว่านะบางคนก็อาจจะเลทก่อนเอ่อหมดก่อนอายุ สี่สิบห้า บางคนก็อาจจะหมดทีหลังอายุ ห้าสิบห้า นี่ก็แล้วแต่แต่ละคน
คือถ้างั้นผมผมคิดเอาเองตามตามความคิดผมว่า
ค่ะ
กลับมามีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ได้ไหมฮะ
คือก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่าในแคปซูลของเราก็มีไฟโตเอสโตรเจนอยู่นะฮะ
อืม
ซึ่งไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันก็ไปจับกับตัวรับของเอสโตรเจน
อ่าฮะ
ซึ่งปกติร่างกายเราจะสร้างเอสโตรเจนใช่ไหมฮะ
เพราะเรามีถั่วเหลืองถูกไหมฮะ
อ่าแต่ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันไปจับกับ ตัวรับเฉยๆ
อืม
มันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนเอสโตรเจนทีเดียวแต่อันนี้ก็ไม่ทราบว่ามันอาจจะเป็นจากสาเหตุนี้ก็ได้นะคะเดาเอานะคะ
ครับ อืม อืมเสร็จแล้วหลังจากนั้นภูมิแพ้ดีขึ้นเลยไหม
ก็ก็ ก็อาทิตย์เดียวคือหายแบบหายสนิทแล้วทุกวันนี้ก็ทานวันละสองเม็ดค่ะเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ตอนนี้เหลือวันละสองเม็ด
ใช่ค่ะ
ห่างหายจากภูมิแพ้มานานแล้วยังฮะ
จากที่เป็นน่ะเหรอฮะก็จากวันนั้นก็จากสิงเอ่อสิ้นเดือนสิงหาก็คือหายเลย
อ่า
ใช้ใช้นานเท่าไหร่ฮะ
ก็ก็จากวันที่สามสิงหาค่ะ
สามสิงหาถึงปลายเดือนสิงหาโอเค
ใช่ใช่ก็หายเลยค่ะใช่
ประมาณสี่ห้าเดือน
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ฮะเดือนสิงหาปีห้าหกเนี่ยฮะ
สามเดือนสามอาทิตย์
ค่ะสามอาทิตย์คือหายขาดหายแบบไม่ไม่เจออีกแล้ว
หะไม่เจอไม่ไม่เป็นเลย
ใช่ค่ะไม่ไม่ใช่ค่ะแต่ก็ต้องกินควบคุมไว้นะคะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเป็นกรรมพันธุ์
จนถึงปัจจุบันนี้ อื
อ่า
มอืมแล้วคนในบ้านพี่น้องได้ลองให้เขาทานดูยังฮะ
ครับ
ค่ะใช่ให้เขาทานนะเขาก็ดีขึ้น
ทุกคนบอกดีขึ้นโอ้ยอดเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะทุกคนต้องทานทานหมดนะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูล
คุณ คุณต้นครับปัจจุบันนี้ สถิติก็คือว่าคนไทย เจ็ดสิบล้านคนฮะตอนนี้เจ็ดสิบล้านแล้วนะคนไทยเนี่ย
ครับ
มีคนที่เป็นโรค แพ้อากาศ ภูมิแพ้อากาศเนี่ยครับสิบแปดล้านคน
อืม
เยอะมาก
เยอะมากเกือบหนึ่งในห้านะฮะ
ครับหนึ่งในสี่
อืม
ไม่ถึงดี
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่ามันจะมากขึ้นมากขึ้น จากสภาพอากาศที่มันมี
อืม
pollution
ครับ
มันเสียไปเยอะมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ของเราคงจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของ มวลหมู่มหาชนชาวบิมทั้งหลายนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับขอบคุณครับ
ครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะดีค่ะ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ